สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะก็จะพาชมสวนเล็กๆน้อยๆของเรานะคะถ้าเพื่อนๆจะมาสวนเรานะคะสวนเราก็จะมีป้ายติดสวนไว้อย่างนี้ค่ะชื่อว่าฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีทางเดินเข้าสวนค่ะตอนนี้นะคะจะรกๆหน่อยค่ะ ตรงปากทางเข้าสวนเรานะคะก็จะมีดอกทองอุไรสวยๆนะคะแต่ที่อยู่บนโค้งนั่นก็คือดอก เอ่อ เขาเรียกอะไรเนาะ ดอกพวงคามนะคะข้างบนจะสวยมากๆเลยนะคะแล้วระหว่างทางเดินนะคะในสวนเราอย่างที่เราบอกนะคะเราจะปลูกต้นไม้โบราณไว้ให้เพื่อนๆเด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะอาจจะมาเที่ยวสวนแล้วอาจจะได้รู้ว่าสมัยโบราณเนี่ยเรามี ผลไม้อะไรบ้างนะคะทางเข้าของเราเนี่ยนะคะก็จะตรงไปอย่างเดียวเลยนะคะข้างๆทางนะคะเราก็จะมีต้นหน่อยหนานะคะเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้คือต้นหน่อยหนานะคะที่เห็นด้าน ขวามือเนี่ยต้นหน่อยหนาทั้งนั้นเลยนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งซ้ายมือก็คือจะต้นมะขามเทศค่ะ เรามีกอไผ่ไว้หนึ่งกอนี่ปลูกไว้สามปีแล้วนะคะด้านนี้นะคะ แต่ด้านนี้ก็อาจจะเป็นด้านหลังนะคะอันนี้ก็คือเป็นต้นน้อยหนาทั้งหมดเลยหลังต้นน้อยหนาเนี่ยก็ก็จะเป็นกล้วยนะคะกล้วยพันธุ์ กล้วย น้ำว้ากาบขาวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกอไผ่หลังหลังจากตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยค่ะแล้วก็พอหลังจากหลังตรงนี้ปุ๊บเนี่ยต้นนี้นะคะต้นกอไผ่อันนี้คือต้นกอไผ่ที่กินสดๆได้นะคะกินดิบได้นะคะเราก็เลยถ่ายดูช้าๆหน่อยนะคะ แล้วฝั่งซ้ายมือเนี่ยที่เราปลูกต้นฉำฉาไว้สี่ไร่นะคะเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะก็กว่าจะถึงสวนเราก็ค่อนข้างใช้เวลานิดหน่อยนะคะแล้วเราก็จะมีต้นมะม่วงเต็มเลยอุ๊ยต้นมะม่วงล้มไม่มีใครบอกเราเห็นไหมคะตรงนี้ต้นมะม่วงนะคะทั้งหมดเลยมะม่วงก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นมะม่วงอกร่องนี่ตรงนี้ก็คือต้นไข่เน่านะคะปลูกไว้หนึ่งต้นนะคะเผื่อในอนาคตเด็กๆจะได้รู้จักต้นไข่เน่าไม่ทราบว่าทุกคนยังรู้จักกันหรือยังนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นป่ามะนาวสวนมะนาวของเรานะคะเราจะปลูกกล้วยในสวนมะนาวซึ่งเป็นการคิดผิดมากๆเลยค่ะมันไม่ work เลยค่ะเพราะมะนาวก็โตกล้วยก็โตทีนี้เราก็จะต้องตัดสินใจตัดอย่างใดอย่างหนึ่งออกบ้างนะคะ พอมาด้านนี้นะคะเพื่อนๆค่ะฝั่งด้านนี้นะคะที่เห็นจะเห็นโล่งๆนะคะเราจะให้ดูด้านขวามือนะคะเพื่อนๆด้านนี้นะคะเราจะปลูกพวกคอสมอสหรือไม้ดอกนะคะเราก็เลยปล่อยที่ว่างไว้ที่เห็นขาวๆด้านนู้นคือสะพานนะคะเราทำสะพานไว้แล้วนะคะด้านนู้นนะคะสะพานนะคะ ทำไว้แล้วนะคะ เพื่อนเพื่อนๆแบบว่าเดินเล่นบนสะพานแล้วก็มีดอกมงดอกไม้อันนี้เนี่ยตอนแรกเราคิดว่าเราจะปลูกองุ่นนะคะให้เพื่อนๆมาเด็ดกินเวลาเดินนะนะคะแต่ตอนนี้มันรกมากเราก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะทำอะไรนะคะเพื่อนๆลองให้คำแนะนำมาหน่อยนะคะว่าเราจะทำอะไรดีเนาะเนี่ยเราลงทุนไป ตั้งเสาเรียบร้อยตั้งเหล็กเรียบร้อยเหลือแต่ต้นไม้ที่เราจะทำอะค่ะ นะคะ ส่วนด้านนี้จะเดินไปตรงสวน บอนสีของเรานะคะ กับต้นไม้ฟอกอากาศค่อนข้างจะรกก่อนนะคะ เราก็จะให้เขาค่อยๆทยอยทำค่ะ ตอนนี้ทำไม่ทันนะคะ ฝนตกทุกวันเลย เราก็ไม่ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปในสวนค่ะ เราจึงหาข้อมูลตาม ทั่วๆไปมาให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นที่เราทำไว้เล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นต้นหม่อนนะคะ เนี่ยค่ะต้นหม่อนนะคะ นิดหน่อยนะคะ ต้นนี้เดี๋ยวเราจะพาไปอีกด้านหนึ่งที่จะมีต้นหม่อนเยอะๆ แล้วก็จะมีพริกไทยด้วยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุมฟอกอากาศ ไม้ฟอกอากาศ แล้วก็มุมบอนของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศต่างๆนะคะ เรามีทั้งพวกเบอร์กิน พวก เกือบๆเยอะอะค่ะ ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะให้หลานถ่ายมาอาจจะถ่ายไม่ครบนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นลูกบอนน้อยๆของเรานะคะ อันนี้บอนสีนะคะ ทั้งหมดเลยนี่ก็คือบอนสี แต่ว่าอันต้นโตๆเดี๋ยวเราเอาไว้โชว์ทีหลังนะคะ อันนี้ค่ะโชว์ลูกๆเขาไปก่อนนะคะ อ่าด้านนี้นะคะก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศทั้งหมดเลยนะคะ เรามีค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะ ไม้ฟอกอากาศจะมีไม้ด่างด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นต้นบอนสีนะคะ ยังไม่โตมากนะคะ ลูกๆแล้วก็จะมีพวก กวักมรกตด่างด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีค่ะ จะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นที่ ทำดินนะคะ แล้วก็เก็บอุปกรณ์นะคะ ด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็คือบอน บอนสีอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้นะคะ ทีนี้พอเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือยางอินเดียด่างขาวนะคะ เรามีทั้งหลายใหญ่หลายหลายด่างเลยนะคะ ยางอินเดียเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปโชว์ตอนหลัง อันนี้ก็ให้เขาถ่ายเขายังถ่ายไม่ค่อยเก่งกัน อ่าดอก ต้นนี้นะคะ ดอกนี้ก็คือต้นกระเจียวมะลินะคะ เนี่ยเรากำลังเพาะพันธุ์อยู่นะคะ ส-สวยมากเลยนะคะ กระเจียวมะลินะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปดูเห็นไหมคะบอนมอนสเตล่าเรานะคะ ต้นใหญ่มากนะ ด้านนี้ก็คือเราก็จะทำไว้สำหรับบอนสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมุงหลังคาอีกทีค่ะ แต่ช่วงนี้ฝนตกมากเราก็เลยเอาบอนสีที่ค่อนข้างราคาสูงมาตั้งไม่ได้นะคะ เราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ ตรงด้านนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะไว้บอนสีแล้วเราจะทำห้องค่ะ เครื่องนี้เราเอาไว้ปั่นดินนะคะ ด้านนี้จะเป็นยางอินเดียของเรานะคะ แล้วก็เป็นไทรใบสักด้วยนะคะ หลายๆอย่างเลยที่เรามีนะคะ อันนั้นด้านนั้นก็จะเป็นพวกว่านอะไรต่างๆเยอะแยะ ตรงด้านนู้นก็จะเป็นพวกต้นโอลีฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือต้นไม้ที่เราเพาะพันธุ์ไว้ทั้งหมดนะคะ ส่วนมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นบอนอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมีเยอะค่ะ ค่อยๆทยอยมาบอนค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ส่งเข้ามาบ้านก็ประมาณ สี่ห้า ต้น หรือบางวันก็สิบต้นนะคะ ส่งมาบอนสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านตรงสวนที่ให้เพื่อนๆเดินเล่นนะคะ ด้านนี้นะคะ เราจะทำซุ้มไว้เพื่อปลูกผักหรือว่าปลูกอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ให้เขาเลื้อยแล้วก็ให้เขาห้อยลงมานะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะได้ เอ่อ มาเก็บผักเก็บอะไรในสวนเรานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือหม่อนนะคะ ซุ้มหม่อนนั่นเองนะคะ ถ้าหม่อนมีลูกเราสามารถเดินลอดในนี้แล้วก็เด็ดให้กินได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็คือเป็นซุ้มผักนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมานะ เราก็จะมีผักแต่ก็ไม่รู้มันจะโตหรือเปล่าเนาะ ตอนนั้นเราก็หวังไว้นะคะ เห็นไหมคะ ต้นส่วนขวามือนะคะ เป็นป่าพริกไทยของเรานะคะ สวนพริกไทยนะคะ สวนพริกไทยเรามี สี่ร้อย กว่าต้น ก็ได้กินบ้างนะคะ ยังไม่เคยได้ขายเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้คือฟาร์มคุณแม่เปล่งของเรานะคะ เราค่อยๆพัฒนาไปทีละน้อยนะคะ ส่วนเราเราไม่อยากให้มีอย่างเดียว เราเป็นสวนบอนสี แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศ และก็ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ที่ให้เพื่อนๆสามารถมานั่งรีแลกซ์ได้ ความฝันของเราเป็นแบบนั้นนะคะ เราหวังว่าสักวันหนึ่งจะประสบความสำเร็จและได้เจอเพื่อนๆ เราอยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะ และโดยเฉพาะคุณแม่ของเรานะคะ เห็นไหมคะ ด้านนี้นะคะ จะเป็นดอกไม้ทั้งหมด เห็นสะพานไหมคะ ทำสะพานไว้แล้วค่ะ แต่ว่ายังรกอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวรอเวลานิดนึงนะ ให้ฝนหายก่อนนะคะ ด้านนี้เป็นซุ้มหม่อนนะคะ อย่างที่บอกเพื่อนๆสามารถมา เอ่อ เข้าซุ้มหม่อนและเด็ดหม่อนกินได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมฟาร์มคุณแม่เปล่งและให้กำจัดกำลังใจกันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ รับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะ บ๊ายบายค่ะ